เราทุกคน ไม่ได้พินิจพิจารณาฝึกฝน หรือสืบสอบอย่างนี้ แต่ปรารถนาผลดีกัน ทุกท่านทุกคนปรารถนาผล อยากจะให้ดิบให้ดี ให้มั่งให้มี ให้ประเสริฐวิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ ความนึกคิดปรุงในจิตเป็นแบบนั้น แต่เหตุที่จะให้เกิดผลอย่างนั้น ไม่ค่อยชอบกระทำกัน ชอบแต่ผล เมื่อเป็นอย่างนั้น พวกเราท่านจึงไม่ประสบตามที่ปรารถนา จึงไม่สำเร็จดังความมุ่งหวังของตน เพราะขาดอิทธิบาท ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ถ้าประพฤติปฏิบัติตามธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ทุกรายไป ปรารถนาอย่างไรสมหวัง พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้อย่างนั้น จะเป็นจริงแค่ไหน ขอให้พวกเราท่านพิจารณาธรรมของพระพุทธเจ้าดู ถ้าหากว่า พิจารณาดู ท่านว่าอย่างไร ท่านว่าอย่างไร ก็จะเชื่อไปโดยไร้เหตุผล ก็ใช้ไม่ได้ ต้องพิจารณาดูในตัวของเราอีกทีหนึ่ง ว่าท่านพูดออกไป ท่านตรัสออกไปจริงไหม หรือผิดถูกอย่างไร หาเรื่องคัดค้านดู ถ้าหากยอมจำนน เชื่อมั่นว่า พระพุทธเจ้าพูดจริง เราก็ไม่ควรฝ่าฝืน ขืนไปทำสิ่งที่ชั่ว ท่านพูดจริง เราเชื่อมั่นในคำพูดของท่าน แล้วปฏิบัติกายใจของเรา ให้เป็นไปตามแถวแนวที่พระพุทธเจ้า ตรัสเอาไว้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ทุกรายไป จะไม่เสียทีในการกระทำบำเพ็ญของตน หรือในการปรารถนาผล ซึ่งตนชอบใจ จะเป็นไปตามความมุ่งหวัง เพราะธรรม ซึ่งเรียกว่าอิทธิบาท เป็นของที่จะให้สำฤทธิ์ผล ตามจิตของตนที่ปรารถนา นี่เราไม่ได้ค่อยพินิจพิจารณาทำอย่างนั้น เลยวางเฉย ทำคำสั่งสอน จะมีมากมายกายกองเท่าไหร่ ก็ไม่ได้เอามาใส่ใจ หรือฝึกอบรม ปล่อยให้จิตใจของตน ระเหเร่ร่อนไปตามสัญญาอารมณ์ ที่เคยผ่านมาทางตา ทางหู ทางลิ้น ทางปาก วนเวียนเปลี่ยนกันไปอยู่อย่างนั้น อันนี้หลุดไป อันใหม่โผล่เข้ามา เลยเป็นสังสารจักร หมุนเวียนกันอยู่ ไม่รู้ว่า ความสุขอยู่ที่ไหน ความทุกข์อยู่ที่ไหน กิเลสอยู่ที่ไหน ตายอยู่ที่ไหน เลยไม่รู้ต้น รู้ปลาย หลงอยู่ทุกกาลทุกเวลา ไม่รู้ว่าจะไปข้างหน้า หรือกลับข้างหลัง จิตใจของพวกเราท่านเป็นอย่างนั้น ไม่ตั้งเข็มทิศเอาไว้ จะไปสู่จุดใด ทำอย่างไร จึงจะไปถึง ไม่ค่อยได้คิดได้อ่าน คิดอยากแต่จะได้ความสุข เหมือนกันกับคนที่ทุกข์ที่จน เห็นเขานุ่งเขาห่ม เขาใช้เขาสอยอะไร หรูหราน่าดู ก็อยากได้ตามเขา แต่เงินทองเขาใช้ หรือการงานของเราไม่เหมือนอย่างเขา พอรับประทานอิ่มแล้ว จะไปทำงานทำการ ก็กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อย สู้หลับสู้นอนไม่ได้ ตื่นนอนขึ้นมาหิวโหยขึ้น คิดหาจะไปลักขโมยที่ไหน จึงได้มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หรือจะไปขอเอาจากใคร คิดแต่แค่นั้น การงานซึ่งจะทำให้การเงินเกิดขึ้น ไม่ค่อยคิด แต่อยากจะกินจะอยู่อย่างเขา ผู้ที่ร่ำรวย มันเห็นความสุขแค่พริบตาเท่านั้น คือการหลับการนอน การอยู่การกิน แต่การจะทำให้มีอยู่มีกินไม่ได้คิด เมื่อไม่ได้คิดสาวถึงเหตุที่เขามั่งเขามี เขาทำอย่างไร ไม่ได้คิดถึงแหละ ก็ไม่ได้ทำตามแบบของเขา จะได้เงินได้ทอง ได้ข้าวได้ของ มีความร่ำรวย เป็นสุขจากสมบัติพันธสถานมาจากที่ไหน นี่พวกเราทั่วไปก็ทำนองเดียวกัน พระพุทธเจ้าหรืออริยเจ้าท่านสำเร็จมรรคผล วิธีประพฤติปฏิบัติของท่านเป็นอย่างไร อยากได้ อยากพ้น อยากเห็นกับท่าน แต่การเดินของเราไม่ก้าวไปสักที พอเดินไปก้าวสองก้าวก็ถอยหลังกลับ เมื่อไรจะถึงจุดหมายปลายทางได้ หากเราประพฤติตัวของเราอยู่สม่ำเสมอไป และตั้งใจมีฉันทะ รักใคร่ในหน้าที่ ผู้เป็นอุบาสก อุบาสิกา เข้าวัดเข้าวา จำศีลภาวนา หน้าที่ของอุบาสก อุบาสิกา ผู้อยากจะประพฤติตัวให้ดี อยากจะมีความสุข ความสงบของใจ จะต้องปฏิบัติอย่างไร เราก็ต้องคิดต้องอ่าน ผู้เป็นภิกษุสามเณร ผู้เป็นนักพรต นักบวช ในศาสนาประพฤติอย่างไร จิตใจจึงจะหลุดพ้นไปได้จากกิเลสตัณหา ก็คิดก็นึก ก็วกก็วน สอนตนอยู่สม่ำเสมอ และทำหน้าที่มีฉันทะจริงจัง ว่าทำอย่างนี้ จึงจะได้อย่างนั้น ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ไม่ได้อย่างนั้น เชื่อมั่น ภาคเพียรพยายามชำระจิตใจอยู่สม่ำเสมอ หากทุกคนฝึกฝนตัวอย่างนั้น มีฉันทะ ความรักใคร่ในหน้าที่การงานของตน มีวิริยะ ภาคเพียรพยายาม ทำตามแถวแนว ไม่ปลีกแวะจากทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ มีจิตตะเอาใจฝักใฝ่ดูแลเรื่องการงานนั้นๆ หรือเรื่องจิตนั้นๆ ว่าการทำอยู่นี่ มันวกคิดติดอยู่กับสัญญาอารมณ์อะไร อยู่กับที่ดีงามหรือไม่ หรือให้พิจารณาร่างกาย ก็วกวนวุ่นวาย ไปพิจารณาอันอื่นเสีย ให้พิจารณาผม ก็ไปทางใหม่ พิจารณาขน ก็ไปทางใหม่ พิจารณาอะไรไม่สำเร็จ วกไปวนมา อย่าสนจิตสนใจว่า เราไม่มีวาสนา ทำมาขนาดนี้ จิตยังไม่ได้รับผลดีอะไร คงจะไร้วาสนา บารมียังไม่เพียงพอ นี่เป็นตัวมารใหญ่ ซึ่งมารบกวนจิตใจของเรา ให้หลงตามไป เลยทำอะไรไม่สำเร็จผล สำเร็จประโยชน์ จะทำอะไรทำจริงๆจังๆ ด้วยความมีฉันทะ มีวิริยะ มีจิตตะความเอาใจใส่ ฝักใฝ่จริงจัง ถ้ามันวกวนออกไปสถานที่ใด ให้รู้ให้เห็น ให้ทันกับเรื่องของจิตที่วกคิดออกไป ถอนกลับถ้าหากเป็นทางไม่ถูก ทางผิด เมื่อเรามีสติกำกับจิต รักษาจิตอย่างนั้น จิตจะเหลือวิสัยของธรรม ของพระพุทธเจ้าไปไม่ได้ จะต้องยอมจำนนเชื่อเหตุผล เพราะบังคับจริงจังต้องอยู่ ไม่เหลือวิสัย เมื่อจิตอยู่ในสิ่งที่ต้องการอย่างนั้น ต้องการจะพิจารณาอะไร พิจารณาธาตุขันธ์ ก็พิจารณาจริงๆจังๆจนเห็นประจักษ์ ในเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ของตน ว่าไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ท่าน เห็นจริงจังอย่างนั้น จิตจะไปทนยึดมั่นถือมั่นอย่างไร อะไรที่เราเห็นชัดจนแล้วต้องหายสงสัย ไม่มีการสงสัยอีก ที่เราสงสัย คือเราไม่เห็นชัดเจนนั่นเอง ว่าวัตถุภายนอก หรือวัตถุภายใน ถ้าเห็นชัดเจนแจ้งประจักษ์แล้ว มันหมดสงสัยเรื่องของธาตุของขันธ์ สมมุติมั่นหมาย ว่าหญิงว่าชาย ว่าสวยว่างาม อย่างนั้นอย่างนี้ คลี่คลายพิจารณาจริงจัง เห็นชัดประจักษ์ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นอย่างไร เข้าใจตามเป็นจริง ไม่ได้ไปเสกสรรปั้นยอมัน มันเป็นอย่างไร เข้าใจอย่างนั้น เพราะในธาตุในขันธ์ทุกชิ้นส่วนล้วนแต่เป็นของสกปรก ไม่ใช่ว่าเราไปตำหนิ ความจริงเป็นอย่างนั้น ธาตุขันธ์ของหญิงก็ตาม ของชายก็ตาม ไม่มีที่ไหนมันสวย มันงาม ตกออกมาจากปาก เรียกน้ำลาย หรือเสลดก็ตาม ก็ล้วนเป็นของไม่สวยไม่งาม ตกออกมาทางจมูกก็เหมือนกัน ไม่น่าดู ไหลออกมาทางทวารใด ล้วนแต่ของโสโครกสกปรกทั้งนั้น ไม่เป็นของน่าชม น่าดม น่ารัก ไม่เป็นของที่หอมหวน เป็นของที่เน่าเหม็น เป็นของที่ปฏิกูลทั่วไป หากใจเห็นเด่นชัดอย่างนี้ ว่าขันธ์อันนี้เหมือนกัน กับตุ่ม กับฝีที่มีความสกปรกโสโครก เราก็ไม่หลง เราก็ไม่ชอบ และไม่ยินดี แต่ทว่าอาศัยธาตุขันธ์อันนี้ เหมือนกันกับคนที่อาศัยซากศพ เกาะข้ามแม่น้ำ ถ้าหากไม่มีซากศพ เราจะข้ามไปโดยกำลังของตัว ก็กลัวจะข้ามไม่ได้ ก็อาศัยเกาะซากศพเน่าไปอย่างนั้นแหละ พอไปถึงฝั่งเมื่อใด จะทิ้งเมื่อนั้น ซากศพ เพราะเป็นของปฏิกูล การเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นรูปร่างกาย หญิงชาย ก็เป็นซากศพอันหนึ่ง อาศัยซากศพอันนี้ สร้างคุณงามความดีให้เพียงพอบริบูรณ์เท่านั้น ไม่ใช่เราจะมาหลงธาตุหลงขันธ์ ไม่ใช่ว่าเราจะมาลืมเนื้อลืมตัว ว่าดีอย่างนั้น วิเศษอย่างนี้ ความทุกข์ในธาตุในขันธ์ที่เรามาอาศัย ถ้าหากพิจารณากัน ก็พอจะเห็นว่ามันทุกข์อย่างไร ตั้งแต่เกิดขึ้นมา อาศัยธาตุอาศัยขันธ์ ก็พอที่พวกเราทุกท่านพินิจพิจารณาได้ ถ้าหากไม่พินิจพิจารณาอย่างนั้น จะไปเหมาเอาเสียว่า เรายังวาสนาไม่เพียงพอ บารมียังไม่พอ ก็เป็นเรื่องที่จะทำให้จิตใจของเราให้ย่อท้อ หรือถอยหลังประพฤติปฏิบัติไปไม่ได้ วกวนอยู่กับเรื่องของโลกเรื่อยไป นี่หมายถึงนักบวช ส่วนฆราวาสญาติโยม ผู้มุ่งหน้ามุ่งตา อยากจะมาเกิดอยู่ในวัฏสงสารอีกต่อไป ยังไม่เบื่อไม่หน่าย ในการเกิดการตายของตน แต่อยากมีความสุข ความสุขของการเกิดมีขนาดไหน เราก็พอจะพินิจพิจารณาได้ว่า ความสุขของการเกิดที่เราเกิดมา สุขกับหลับกับนอน กับอยู่กับกิน สุขกับกามารมณ์ต่างๆ เราก็พอรู้ได้ คือการผ่านมาทางกายทางใจของเรา ชาติต่อๆไป ความสุขของกายมีแค่นี้แหละ จะมีมากมายกายกอง อาหารการกินดาดดื่น แต่ก็ปากท้องอันเก่านี้ อิ่มแล้วเป็นพอ ที่หลับที่นอนก็ของเก่านี่แหละ ไม่แปลกต่างอะไร เพียงแค่นี้แหละ สุขในโลก แต่เรายังชอบ ยังยินดี ก็สร้างคุณงามความดีที่จะให้เกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไป ผู้ที่ปรารถนาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ อยากจะเกิดเป็นเทพบุตร เทพธิดา ก็สร้างคุณงามความดีทวีคูณขึ้น คือสูงกว่ามนุษย์ขึ้นไป จึงจะได้สมบัติของเทพบุตรเทพธิดา ธรรมของพระพุทธเจ้า มีหลายแง่หลายมุม มีหลายสิ่งหลายอย่าง เหมือนกันกับบ้านเศรษฐี มีขายทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ที่มีสตางค์นิดหน่อย ไปหาซื้อของเขาที่ราคาถูกๆ เขาก็มีขายให้ ผู้มีเงินแสนเงินล้าน ไปซื้อของราคามาก เขาก็มีขายให้ พระพุทธเจ้า ท่านก็เป็นผู้ที่มีธรรมมากมายกายกองอย่างนั้น ผู้ปรารถนามนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ เอาได้ทั้งนั้น ขอแต่ให้ตั้งใจเข้าไปศึกษา เข้าไปหาธรรมของพระพุทธเจ้า ก็ได้ตามใจมุ่งมา่ปรารถนา แต่อย่าลืมเรื่องอิทธิบาท ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ที่จะได้ตามความปรารถนา เพราะอาศัยธรรมสี่ประเภทนี้ ถ้าหากสี่ประเภทนี้ มีแต่การปรารถนาอย่างเดียว แต่ไม่กระทำเหตุที่จะให้เกิดผล ถึงจะปรารถนาเท่าไหร่ เกิดแล้วเกิดเล่า ตายแล้วตายเล่า ก็ไม่มีวันที่จะประสบสมความมุ่งมา่ปรารถนาของตนได้ เหตุนั้นเราทุกคนที่ได้เคยสดับรับฟังทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามา จงนำธรรมนี้ไปพินิจพิจารณา หากเห็นว่าเป็นทางดีทางชอบ ก็ควรประกอบประพฤติปฏิบัติตาม ในอวสานการอธิบายธรรมนี้ ของคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งหลาย จงตามรักษาท่านนักปราชญ์ทั่วไป ให้สำเร็จความมุ่งมั่นปรารถนาของตน ทุกคนทั่วหน้าเทอญ เอวัง